สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะมา บอกสาระดีๆ กับเพื่อนๆที่เลี้ยงบอนสีครับผม วันนี้ หน้าฝนด้วยฝนตกเยอะ ไรแดงครับไรแดง นี่ครับเดี๋ยวกลับกล้องแป๊บนึงนะครับ นี่ครับเพื่อนๆเห็นไหมไรแดง นี่ครับจะมาพร้อมกับหน้าฝนนะเพื่อนๆ เพื่อนๆจะมี ผมมีวิธี กำจัด วันเดียวครับวันเดียวหายเลย นี่ ผมใช้แป้งสุนัขครับผม แต่ ทำไมใช้แป้งสุนัข อันนี้ผมก็มีนะเพื่อนๆสตาร์เกิลจีคืนนี้ใช้เวลา รอเวลาให้รากมันดูดซึม มันถึงจะกำจัดได้เพื่อนๆ แต่อันเนี้ย วันเดียวเพื่อนๆวันเดียวหายเลย เนี่ย วิธีใช้เราก็ ใส่ลงไปเลย หยอดลงไป นี่อย่างนี้ เดี๋ยวเขาร่วงลงไปเลยเพื่อนๆ เขาจะค่อยๆร่วง เนี่ยในกาบในเกิบเราหย่อนไปให้หมดเลย เดี๋ยวผมไปดูต้นนี้ ต้นนี้ ผมใส่ไว้เมื่อวาน นี่ต้นนี้ผมใส่ไว้เมื่อวาน ไม่มีเลยเพื่อนหายหมด วันเดียววันเดียวเท่านั้น หายหมด แต่อันนี้เราก็ ใส่ไปด้วยก็ได้นะครับ แต่จะใช้เวลาหน่อย อันนี้เดี๋ยวเขา จะค่อยๆร่วงใช้แป้งหมา ผมใช้ตัวเนี้ยครับผม ไม่เป็นอันตรายต่อบอนนะครับ ส่วนใหญ่จะขึ้นที่บอน เลี้ยงนอกตู้ครับ <coughs> ผมใส่ต้นไหนขึ้นนี่ผมใส่ทุกต้นเลยครับต้นนี้ก็ขึ้น อันนี้ไม่มีแล้ว เราใส่ไปแล้ว เนี่ยครับนี่ครับผมใส่ต้นไหนขึ้นนี่ผมหยอดหมดครับ เพราะบอน เลี้ยงนอกตู้เนี่ยไรแดงเยอะ หน้าฝนเนี่ยครับไรแดงเยอะ ผมจะหยอดหมดครับ เนี่ยครับ วันนี้ผมก็เอาสาระดีๆมาฝากเพื่อนๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับผม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผม ไว้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับผมกราบสวัสดีครับ